ไปต่อกันที่คู่จิ้นเอาใจสาววายกันหน่อยนะฮะกัปตันชลธรแล้วก็ไวท์ณวัฒน์คู่นี้เนี่ยพักหลังๆก็ไม่ได้มีผลงานร่วมกันสักเท่าไหร่หรือว่าต่างคนต่างจะทำงานของตัวเองแล้วก็จะปิดตำนานคู่จิ้นแล้วครับ
ทำเอาแฟนคลับสาววายของคู่จิ้นชาย-ชาย ไวท์และกัปตัน ซึ่งแจ้งเกิดและก็ดังเป็นพลุแตกจากซีรีส์สุดฮอต เลิฟซิก ทางช่อง เก้า MCOT HD ต๊กกระจายกันเป็นแถว เมื่อมีข่าวลือสนั่นว่าทั้งคู่จะปิดตำนานความจิ้นกันซะและ แต่งานนี้สองหนุ่มที่ควงคู่พาแฟนคลับ ไปกระทบไหล่ใกล้ชิดล่องเรือยอชต์สุดหรูกันถึงพัทยา ยืนยันย้ำชัดมาว่าข่าวเมาส์นั้นไม่จริงไม่จริง พวกตนยังสนิทกันเหมือนเดิม แต่ที่เป็นเรื่องเป็นราวน่าจะเป็นเพราะไม่ได้เล่นละครประกบคู่กันเหมือนเมื่อก่อน อีกทั้งต่างฝ่ายต่างก็มีผลงานเดี่ยวเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ
เลิกจิ้นมันก็คงพูดยากเนาะก็ถ้าเจอกันมันก็ยังคงยังยังใช้ moment เดิมอยู่แต่ถ้าเราไม่เจอกันเราก็ใช้ชีวิต ในส่วนที่เราใช้กันทุกทุกวันอยู่แล้วก็ทุกวันเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่เมื่อก่อนเราเจอกันเราก็เหมือนเรา ยังสนิทกันมากเดี๋ยวนี้เราก็ ความสนิทก็ยังคงเหมือนเดิมแต่แค่เราไม่ได้เจอกันบ่อยๆเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะฮะมีข่าวมาผมก็เห็นนะพี่แต่แฟนคลับก็ยังแท็กมาบอกว่าข่าวจะเป็นยังไงแต่เขายังเขายังไงเขาก็ยังจิ้นเราอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยฮะ
นอกจากนั้นนะคะทั้งสองหนุ่มยังออกปากขอบคุณเหล่าแฟนคลับ ที่มอบความรักให้พวกตนมาตลอดเกือบ สี่ ปี เรียกว่าไม่เคยน้อยลงแถมยังจะมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยค่ะ
ก็อย่างที่น้องเขาบอกนะฮะว่ายังไงเคมีก็ยังเข้ากันได้อยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกันแต่ยังไงก็ถ้าเกิดเจอกันก็คุยกันได้สนุกกันได้เหมือนเดิมแฟนคลับก็สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ